ไปครับ อะไรนี่ป๋าอะไรนี่ป๋า
นั่งรถซาเล้งครับ
รถซาเล้งใช่ไหมป๋านี่
ครับผมซาเล้งครับไปส่งตู้ครับ
ไปส่งตู้ไปป๋าเดี๋ยวนะทำไมเป็นจะเหนื่อยเลยป๋า
เต้นออกแรงเยอะครับ
จะออกเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการหนึ่งวันนะครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีครับมาดูใกล้มาดูใกล้ครับวันนี้มาดูนี่ก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอดูคิ้วหน่อย
คิ้วเท่ครับ
ทำไมคิ้วไปสักเพิ่งสักไม้มานี่
เพิ่งซักมาใหม่ครับ
เดี๋ยว ทำไม ยกกาดที่กาดตกมานี่
ไม่ต่อครับ
ทำไมหายใจแรงจังเลยป่ะ
เหนื่อยครับ เต้น
เอวใช้งานได้ไหมเอวใช้งานนี่
เอวใช้งานได้ครับ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อยโอ้โหโอ้โหเอาข้างหลังข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย เอาข้างหน้าข้างหน้าไหม เอาแรงแรงหน่อย โอ้โหของแท้ครับของแท้วันนี้พ่อป๋าต๋องใจสูงครับวันนี้ โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีเราจะพามาชมตู้ลำโพง15 นิ้ว ที่ลูกค้าอยากให้อัปเดตอยากให้ทำขึ้นมาแล้วก็อยากให้รีวิวขึ้นมาวันนี้พาชมซับเบส15 นิ้วรุ่น เทอร์โบ15 นิ้วครับวันนี้มาดูครับมาดูครับกันนะวันนี้ นี่มาตองมามาตองมา
ครับเทอร์โบ15 นิ้ว
นี่ครับ ตู้ซับเบสเทอร์โบ15 นิ้วไม้อัด20 มิลครับตัวนี้ นี่นะครับไม้อัด20 มิลคุณภาพ AA ตัวนี้นะครับนี่ไม้อัดแท้เลยครับนี่ ไม้อัด
ไม่อัดแท้ครับ
คุณภาพ AA ครับตัวนี้ถือว่าไม้อัดเกรดคุณภาพ สูงครับตัวนี้ไม้อัดคุณภาพเกรดสูงตัวนี้ครับ20 มิลเต็มตัวนี้นี่ข้างล่างก็ไม้เต็มครับดูข้างล่างเนี่ยนี่ ตรงนี้ก็ไม้เต็ม20อันก็40แล้วเนาะ
ครับ
นี่รอง2ชั้นนี่ครับรอง2ชั้น นี่ครับขนาด15 นิ้วครับแต่เป็นไม้อัด20 มิลดูข้างในครับนี่เป็นเทอร์โบครับตัวนี้ เทอร์โบ15 นิ้ว นะครับราคาวันนี้อัปเดตราคาเปิดตัวใหม่ครับสำหรับท่านที่สั่งจองวันนี้เราให้แค่ใบละ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับขอบเหล็กตัวนี้ครับขอบเหล็ก20 มิล นี่ขอบเหล็ก20 มิลสีระเบิดนะครับนี่ไม้อัด20 มิลไม้อัดแท้ตะแกรงเหล็กตัวนี้ครับตะแกรงเหล็กตัวนี้ แล้วก็มีหูจับตัวนี้ครับนี่เป็นบล็อกจับตัวนี้ บล็อกยกครับนี่มาดูตู้ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ครับตู้กระติกขนาดเท่าไหร่ครับมาดูที่ความลึกครับนี่ โอ้ลึก60เซนติเมตรนี่60เซนติเมตร
ลึก60
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่จากพื้น
สูง70
สูง66นะถ้ารวมพื้นด้วยก็67นะ
60
รวมตีนตู้ได้67ถ้าไม่รวมตีนตู้ก็65นะเราตีน67นะรวมตีนตู้เนาะ แล้วก็กว้างเท่าไหร่ป๋าตอง
67
กว้าง
49 50
49นี่ 49กว้าง49สูงจากพื้นก็67รวมตีนตู้นะ
49 ครับ
แล้วก็ลึกก็60เซนติเมตรนะครับ60เซนติเมตร ตู้ซับเบสเทอร์โบใบนี้นะครับนี่ในไม้ในฝา
ไม้อยู่นี่ครับ
เนี่ยตัวนี้ฝาตัวนี้ครับนี่ฝา
ฟ้ามันครับฟ้ามัน
ปิดข้างบนนะครับนี่ปิดข้างบนนะฝาตองเนาะ
ครับปิดข้างบนครับ
นี่ปิดตัวนี้ครับนี่ปิดเราจะลงพอดีแล้วฝาเนาะ
ครับ
เนี่ยตัวนี้นะปิดตัวมันต้องลงเลยครับเพราะมันยังแน่นอยู่ตัวนี้ เปิดแล้วก่อนตัวนี้นี่ฝานี่ครับไม้อัด20 มิลนะครับ นะฮะ ราคาอยู่ที่ใบละราคาเปิดตัววันนี้ครับวันนี้ก็ที่เท่าไหร่ป๋าตอง
1,900 บาทครับ
อ้าววันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ครับ
ถามว่าวันนี้เท่าไหร่1,900วันนี้ 1,900ใช่ไหม
ครับวันนี้ 1,900 บาท
เดือนนี้ 1,900เนาะเงินเดือนใช่ไหมป๋า
ครับ
ตู้ซับเบสเทอร์โบนะครับราคาอยู่ที่นะครับ ใบละ 1,900 บาท
1,900 บาทครับ
เนี่ย1,900 บาทเนี่ย บอกว่าทุกคลิปไม่มีการตัดต่อครับรหัสป๋าเกียงอยู่ไหน <laughs> อ่ะนี่ครับ1,900 บาทครับใบละ 1,900 บาท นี่ครับซับเบสเทอร์โบ 15 นิ้ว
1,900 บาท
1,900 บาทเดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมรีวิว 2x2 พรุ่งนี้นะฮะน้องป๋าเนาะ
ครับผม
รีวิว 2x2 พรุ่งนี้นะเอาเรียกป๋าเกียงให้หน่อย
ครับ ป๋าเกียงป๋าเกียง
นี่
บอกรหัสหน่อยป๋าเกียง
บอกรหัสหน่อยป๋ารหัสอะไรรหัสเซฟใช่ไหม
รหัสโทรศัพท์
มาโทษครับ นี่ครับบอกว่าทุกคลิปไม่มีการตัดต่อนะป๋า
ครับ
เอาสวดป๋าสวดหน่อยสวดหน่อยสวดหน่อย
สวดแล้วครับ สวดครับสวด สวดครับสวด
อ่ะโชยาโชยาตะป๋าลองฟ้อนแบบไม้ไทยสิไม้ไทยแบบไม้ไทยก็ฟ้อนเลย โอ้โหนี่ครับนี่นะไม้ไทยโอ้โหนี่
ไม้ไทยก็ถอนเขาถอน
ไหนๆสิ โอ้โหโอ้โห
โอ้แต่ว่าผมไม่ใช้รองเท้าผ้าใบผมก็
โอ้โหมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้าข้างหน้าสิข้างหน้า
ทำไม เห็นไหมไทยเขาพอนเขาก็ปุ๊บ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 เนี่ย
อ่ะไม้ไทยจะเต้นท่าอะไรนะท่าอะไรนะ
แกกระหมูตัว
พี่ไหมเต้นท่าอะไรนะท่าไม่เคยแจ็คสันไม่เคยแจ็คสันไม่เคยแจ็คสันหน่อย
ที่ไหมไทย ไม่เคยสันไม่เคยจะสันเป็นอย่างนี้ไม่เคยจะสัน
โอ้โหนี่ครับนี่เขาเรียกท่าอะไรนี่
ว้าวว้าวว้าวไม่เคยจะสัน
โอ้โห
อ๋อไม่เคยจะสัน
มันไปทางนั้นนะป๋านี่
ครับเอาไม่เคย
มันไปทางแบบละครลิงมากกว่านะนี่
แล้ว
ลองทำท่าละครลิงสิ
โอ้ยจำไม่ได้ครับแล้วของนี้
ลองทำที่ตอนเมาท่าละครลิงนี่ไอ้นี่โอ้นี่โอ้นี่ไอ้
ละครลิง
เอาใส่เพลงหน่อยใส่เพลงหน่อยตัวนี้ ตู้เปล่าเท่าไหร่ป๋า
900 บาทครับ
1,900 บาทครับตู้ sub bass เทอร์โบ15 นิ้วไม้อัด20 มิลขอบเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กสีระเบิดตัวนี้มาดูเนื้องานอีกรอบป๋าตัวนี้อัด20 มิลโอ้โหเนื้องานสวยครับตัวนี้ นี่ครับอัดทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดที่เป็น15 นิ้วนะครับนี่ เก็บทุกเม็ดเนี่ยเก็บรายละเอียดทุกเม็ดครับนี่ดูครับ ดูเนื้อไม้เต็มครับเนื้อไม้เต็มข้างก็ยิงซิลิโคนแล้วก็ตัวนี้ก็จับตรงนี้ให้เนี่ย นี่ครับตัวนี้ สีระเบิดที่เราใช้สีระเบิดตัวนี้ครับนี่ ขอบเหล็กอย่างดีคุณภาพครับ 1,900 บาทราคาโปรโมชั่นพิเศษแต่ว่าพิเศษถ้าท่านรับ2ใบนี้
900 บาทครับ
เท่าไหร่ปะ
3,800ครับ 1,900ครับผม
3,800ใช่ไหม 3,800 เนาะ
1,900 ครับผม3,800ครับถ้าเอา2ใบครับ
2ใบ3,800มันก็เท่าเดิมนะปะใบละ 1,900
ครับผม ครับผมก็ 1,900
แต่ ว่าถ้าเป็นไม้อัด20 มิลเนาะ
ครับ
แบบ20 มิลขอบเหล็ก
ครับ
ใบละ 1,900 บาทซับเบส15
100 บาทครับ
นิ้วที่หลายท่านอยากให้อัปเดตแล้วก็อยากให้ผลิตขึ้นมาแล้วก็รายการต่อไปครับตู้แผ่นดินไหวที่เราจะอัปเดตต่อไปคือตู้แผ่นดินไหวนะป๋าเนาะ
ครับตู้เป็นยังไง
อ่ะป๋าโชว์ลีลาโชว์ลีลาป๋าโชว์ลีลาป๋าโชว์ลีลาหน่อย
ร้อนแล้ว
อ่ะป๋าโชว์ลีลาครับตู้ อ่ะป๋าโชว์ลีลาหน่อย เอาแบบไม้ไทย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 หน่อย โอ้โห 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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละ โอ้นี่แหละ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  ดูเอวดูเอวดูเอวหน่อยดูเอวหน่อยดูใกล้ดูเอวดูเอวใกล้หน่อย โอ้โห โอ้ นี่นะท่าวิดพื้นท่าวิดพื้น นี่ต้องต่ำลงต่ำลงต่ำลงแล้วต่ำลงแล้วก็ต่ำลงแล้วก็ต่ำลงอีกต่ำลงอีก นี่ครับโอ้โหแข็งแรง โอ้ยดูพื้นดูพื้นหน่อยดูเอวพี่พื้นหน่อย โอ้โหโอ้โห
นี่
โอ้ ใจจะขาดเพราะป๋าตองชุดนี้ครับฝากชุบปูตู้นี้แล้วกันนะป๋าตอง
ใจจะเข้า ครับ1,000
เทอร์โบ15 นิ้วนะครับไม้อัด20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดโปรโมชั่นวันนี้นะครับ13 พฤษภาคมอยู่ที่ราคาเปิดตัววันนี้อยู่ที่
900 บาทครับ
1,000
900 บาท
โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงนะครับบรรยากาศวันนี้ฝากติดตามด้วยแล้วกันกับเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิกซาวด์แล้วก็ขอไปกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องไหนปะ
ต้องดู
เอาจำช่อง YouTube ไม่ได้คราวนี้
ก็จะ อ๋อ
ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับอุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอ
ครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคลิปต่างๆรับชมคลิปก่อนใครที่ช่อง YouTube
อุบลมิวสิกซาวครับช่องยูทูบสตูดิโอครับ
อะไรปะ สตูดิโอนะครับและขอบคุณทุกการติดตามครับวันนี้ 13 พฤษภาคมขอบคุณทุกการติดตามฝากตัวแล้วก็แล้วกันนะครับตู้
พฤษภาคม
sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว 1,900 บาทไม้อัดแท้คุณภาพ
100 บาทครับ
AA นะครับไม้อัดแท้ที่เราเลือกใช้ให้ลูกค้าได้รับ สินค้าที่คุณภาพตัวนี้กับไม้อัด 20 มิลเต็มนะครับตัวนี้ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด 1,900 บาท ตู้เปล่า
ตู้
สดๆจากอุบลราชธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับอาป้าต้องส่งท้ายหน่อยเอาหายอีกแล้วมานี่หายอีกแล้วนี่ เอาลาไปก่อนเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ